สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดือนจะมาแนะนำการใช้งานกุญแจรถ Honda CRV ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากุญแจรถ Honda CRV ของเรา ทำงานอะไรได้บ้างค่ะ ใช้งานยังไงนะคะ หลายท่านอาจจะทราบแล้ว หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะ นี่ก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ แล้วก็ปุ่มโฮค่ะ เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถได้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก วิธีแรกเลยนะคะ ในการล็อกรถปลดล็อกรถของเรา สามารถล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ ได้ที่กุญแจรีโมทได้เลย ปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ถ้าเราล็อกรถแล้วนะคะ จะมีไฟกระพริบแล้วก็หูกระจกข้างทั้งสองข้าง เราก็จะพับเก็บให้นะคะ สมมติว่าถ้าเราจะ ปลดล็อกเราก็สามารถกดปลดล็อกปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หูกระจกข้างทั้งสองข้างก็จะกางออกให้เช่นกันค่ะ หรือเราสามารถล็อกรถ ปลดล็อกรถได้ที่ประตูคู่หน้าได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการล็อกรถปลดล็อกรถที่ประตูคู่หน้านะคะทำยังไง ถ้าสมมติว่าเราจะล็อกรถนะคะ เราก็มันจะมีปุ่มขีด3ขีดนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ รูดแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะปลดล็อกใช้มือสอดค่ะ แบบนี้ ดึงประตูออกมาได้เลย โอเคค่ะ ถัดมาก็จะเป็น วิธีการล็อกรถอีกหนึ่งแบบของเรานะคะ ของ Honda เราก็จะเป็นระบบ Walk Away Auto Lock ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราดับเครื่องยนต์แล้วลงจากรถแล้วนะคะ แล้วเราลืมล็อกรถ ถ้ากุญแจยืนใกล้รถนะคะ ออกจากรถ ประมาณ 30 วินาที หรือห่างจากรถประมาณ 1.5 เมตรค่ะ รถก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ เราสามารถเปิดปิดระบบได้ที่หน้าจอเครื่องเสียงของเรานั่นเองนะคะสำหรับรถยนต์ Honda CRV ค่ะ